รถ nissan juke ปี สองพันสิบสี่ คันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น เปลี่ยนอะไหล่ที่รั่วและใกล้หมดอายุการใช้งาน ระบบกลับมาสร้างความเย็นได้ปกติ คอมแอร์ตัดต่อปกติ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
เก้าโมงเจ็ดนาทีนะครับ ตรวจเช็คระบบแอร์รถ nissan juke อาการแอร์ไม่เย็น รถใช้งานไปแล้วนะครับ หนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าห้า หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ที่ สามสิบ องศา ปรับพัดลมที่สปีดสามนะครับ ปรับความเย็นที่ สิบแปด องศา เสียงคอมหยุดทำงาน ปิดเปิดไฟหรี่นะครับ ตรงหน้าปัดนี่หรี่ แต่ตรงนี้ไฟไม่ออกนะครับ ตรงนี้ไฟไม่ออก ดับไฟนะครับ ตัวเราเปิดไฟหรี่นี่ดับไฟละ แต่ไฟตรงตำแหน่งคันเกียร์ไม่ออกนะครับ ไฟหรี่ไม่ออกเข้าตำแหน่งเกียร์ อาร์ นี่ไม่มีภาพออกนะครับ ตัวนี้
ภายในระบบมีแรงดันน้ำยาแอร์นะคะ แต่มีน้อย อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา อุณหภูมิรอบๆภายนอกอยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ พัดลมทำงานปกติค่ะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะ คอมมีเสียงดัง ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบ ปิดฝากระโปรงรถนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องและดูค่าการทำงานค่ะ เร่งเครื่องนะคะ ค่าด้านโลอยู่ที่ สามสิบ ไฮอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ถือว่าความร้อนของระบบแอร์สูง อุณหภูมิภายในรถลงมาที่ สิบสาม องศา ที่ สิบสอง องศาค่ะ คอมแอร์ตัด คอมตัดที่ สิบสอง นะคะ คอมทำงาน คอมแอร์ตัดไวนะคะ ค่าเดินเบานะคะ ตอนปิดฝากระโปรงรถด้านโลอยู่ที่ สี่สิบ ไฮอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ระบบไฟด้านหน้านะคะ สีฟ้าด้านนี้นะคะ ไม่ออก ไฟเลี้ยวออก ไฟด้านล่างออกค่ะ ก็สายเข้าออกคอมนะคะ เจอลูกยางโอริงหรือว่าข้อต่อเข้าคอมแอร์มีคราบน้ำมัน ด้านนอกช่างก็เริ่มลงมือรื้อค่ะ
ไฟ ข้างล่าง
นี่คือสภาพแผงแอร์ด้านหน้านะคะ ก็ยังไม่มีคราบ ข้อต่อเข้าแผงแอร์ยังแห้งสนิทค่ะ ข้อต่อเข้าแผงด้านล่างแห้งสนิท นี่คือสภาพคอมแอร์ที่มีเสียงดังนะคะ ก็รถผ่านการใช้งานมาแสนกว่าโลนะคะ ก็ ถึงระยะเวลาที่ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนชุดขัดแอร์เช็คลูกปืนต่างๆค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีตัวกรองน้ำยาแอร์นะคะ ที่เป็นกระบอกหรือว่าเป็นลูกอยู่ข้างๆแผง ตัวนี้นะคะก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลค่ะ ตอนนี้นะคะช่างรื้อหน้าปัดน้ำฝนนะคะ ด้านนอกออกเรียบร้อยค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ช่องลมวนอากาศภายนอกเข้าในรถ ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตะแกรงให้ เพราะว่าส่วนมากนะคะ ก็จะเจอเศษใบไม้ เศษใบไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ เข้ามาอุดตันนะคะ ก็เคยมีนะคะที่มีมาอุดตันมากๆนะคะ ทำให้เวลาฝนตกน้ำนะคะ ขังเต็มในนี้ทำให้ทะลักเข้าไปในตู้แอร์ได้ และหนูนะคะก็ชอบ นำเศษขยะเศษ กระดูกหรือว่าเศษ ต่างๆนะคะ เข้ามาทำรังในนี้นะคะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นที่อุ่นๆนะคะ ตอนนี้ช่างจัดการเก็บใบไม้ออกให้ค่ะ และเดี๋ยวก่อนประกอบนะคะ ก็เดี๋ยวจัดการดูดฝุ่นความสะอาดให้ เดี๋ยวจะให้ช่างติดตะแกรงนะคะ กันหนูกันเศษใบไม้ต่างๆเข้าในรถให้ค่ะ ช่างถอดแผงแอร์ออกมานะคะ เดี๋ยวจัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกและนำไปเช็ครั่วค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ ดำ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ช่างก็ถอดออกมาเรียบร้อย ถอดตัวชุดคลัตช์ออกมาค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตัวชุดคลัตช์แอร์นะคะ หรือว่าคอยคลัตช์แอร์ ก็จะออกสีแดงนะคะ ออกไหม้ๆ ถ่ายน้ำมันคอมค่ะ ภายในรถช่างเริ่มลงมือรื้อค่ะ ช่างรื้อออกมานะคะ จุดนี้นะคะ มีการแตกหักมาก่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ แตกคาอยู่แบบนี้เลยนะคะ ช่างจัดการยกหน้าปัดค่ะ ยกหน้าปัดออกมาเรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ช่างจัดการแกะตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วค่ะ
นะฉะนั้นคือมันมีหลายคนที่
ช่างถอดตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยนะคะ
ชอบนำเข้าอะไรจากเมืองนอก
รถ nissan juke
แล้วก็มาโพสขายแล้วก็
นี่ก็จะเป็นตัวกรองฝุ่นนะคะ หรือว่ากรองแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษนะคะเป็นแบบ
แบงก์ของก็ยังพิมพ์ได้เลยไอ้หมอก ผมเคยเนี่ยกำกองเนี่ยไปเฮือน
บางๆ
เตียนแคปมาผมแคปมา
ตู้แอร์นะคะก็จะเห็นว่ามีเศษใบไม้นะคะเข้ามาอุดตัน
แคปหน้าจอมันคัปปี้ลาซาด้าแล้วก็เอาไปที่ฮือ ที่เขายืนรับโค้ดที่
ก็จะเห็นคราบ ยูวีชัดเจนค่ะ
ผมมีข้อมูล เข้าไปได้อยู่ในระบบของเพื่อน
คราบน้ำมันนะคะ
ฉะนั้นคือวันนี้ผมบอกตรงว่า ถ้าพี่บอกว่าแพงผมมีคำอธิบายให้
นำ black light ส่องค่ะ
พี่ เนาะมีคำอธิบายให้พี่แล้วก็มีในส่วน
ก็ black light ส่องนะคะก็จะเห็นคราบ
ของ การรับประกัน
ยู วีชัดเจน
อะไรที่นี้รับประกันที่นานสามเดือน อ่าแต่ถ้า ถ่ายน้ำมันคอม
สภาพตู้ด้านล่างค่ะ
นะครับ หรือออกมาถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์อะไรรับประกันที่นานสามเดือน
black light ส่องนะคะก็จะเห็นคราบ ยูวีด้านล่างอีกหนึ่งจุด
สามารถทำงานได้ยาวๆ แต่ถ้าเปลี่ยนโดยไม่ปล่อยน้ำยา
ก็
นะครับ อยู่ในเรทสามเดือน
ชัดนะคะก็คือตู้แอร์รั่ว
อย่างที่ผมบอกมานี้ อ๋อนี่เขาอธิบายให้พี่ฟังก่อน แล้วผมคิดค่าตัวเช็คที่สามร้อยบาทตามที่ผมบอก
จุดนี้ก็จะเป็นช่องลมวนภายนอกเข้าในรถนะคะที่เป็นเปลือกตู้ด้านใน
ถ้าเช็คแล้วยังไม่ซ่อมผมเก็บสามร้อยบาทแต่ถ้าขี่รถไปแล้ว
ก็จะเห็นแล้วนะคะว่ามี
ตัดสินใจพี่มาซ่อมสามร้อยห้าสิบส่วนลด
ร่องรอยของหนูแทะ
ได้อยู่
หนูเข้ามาเรียบร้อยนะคะจุดนี้
แม้แต่ลูกค้าที่น้ำยาหัวแล้วเติมน้ำยาที่ผมไปห้าร้อยผมยังบอกเลยว่า
จะเห็นนะคะ
มันเติมมาได้นะพี่
รอยเท้าหนู
เติมเข้าไปมันก็หัวว่าน้ำยาที่หัว
ก็หนูมาแทะตรงพลาสติกตรงนี้เรียบร้อยค่ะยางนะคะ
ฉะนั้นพี่ซ่อมเอาที่ผมให้เวลาพี่ เจ็ดวันถ้าภายในเจ็ดวันที่ตัดสินใจว่าที่อยากเปลี่ยนมามามาเปลี่ยนอะไรที่ผมบอก
ก็เดี๋ยวจัดการติดตะแกรงให้ค่ะ
ผมเอามาลด
ในส่วนของเปลือกตู้แอร์นะคะ ช่างจัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ nissan juke ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวตู้แอร์ที่ของเก่ามีการรั่วซึม มีคราบ ยู วี ชัดเจน ตู้แอร์เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานจากผู้ผลิตอะไหล่แอร์ที่ส่งให้บริษัทรถโดยตรง พร้อมกับเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้หนึ่งตัว ตัว Expansion Valve ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก หกหมื่น โล เปลี่ยนกล่องแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้น เปลี่ยนตัว dryer ให้หนึ่งลูก dryer ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โล เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อ ของระบบแอร์ จุดที่ถอดเปลี่ยนอะไหล่ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมแอร์ใหม่ เปลี่ยนตัวชุดคลัตช์แอร์ใหม่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่ อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ nissan juke คันนี้ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ค่ะ ก่อนจะประกอบลงรถหรือลงหน้าปัดก็ต้องเช็ครั่วด้วย คิว ซี กันก่อนที่จะประกอบ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ คอต่อคอตู้ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงหน้าปัดได้ค่ะ ภายในรถหลังจากยกหน้าปัดออกช่างจัดการดูดฝุ่นความสะอาดให้ค่ะ ในส่วนของหน้าปัดน้ำฝนด้านหน้าช่างจัดการดูด เศษดินเศษใบไม้ออกให้ค่ะ ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อย ด้านนอกก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจัดการประกอบตู้แอร์ลงเปลือกเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นเกณฑ์ฟองน้ำเก่านะคะ ที่ใช้งานมาหลายปีนะคะ ก็ยุ่ย ก็หมดสภาพ จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างยกประกอบลงหน้าปัดค่ะ ท่านไหนนะคะที่ฉีดโฟมนะคะ ตามโฆษณานะคะ ที่บอกว่าฉีดโฟมแล้วแอร์เย็น ไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ ก็เวลาฉีดโฟมมานะคะ ก็จะอยู่แค่บริเวณจุดนี้ มันจะไม่ถึงตู้แอร์นะคะ เห็นไหมคะ แทบจะไม่เห็นตู้แอร์เลย
แอร์มันไม่เย็นนะ ตังค์
ทางทีนะคะ โฟมนะคะ ก็ละลายเป็นน้ำ ทำให้น้ำขังอยู่ในนี้นะคะ ทำให้เหม็น
คืออันนี้บอกก่อนนะงานงานเคสตรงเนี้ย
เอา
ที่ที่ผ่านมาในอดีต พอลูกค้ามาแบบนี้ พี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไดเออร์นะ เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันคอมเดี๋ยวต้องทำนี่เนี่ยคือคนทำเซตเนี้ยแล้วมันได้ตังค์ แต่ มันบ่ได้คุณภาพ
อ่า
เพราะงานพวกนี้อ่ะ คือมันทำซ้ำๆมาแล้ว เนาะแล้วเราดูทรงและดูอย่างละคือถ้าอาการมันประมาณหนึ่งตั้งแต่ฟรีปั๊มกับออนการระบาย
ว่าต้องจ่ายใช้จ่ายอะไรบ้างอะไรตรงนั้นอาจจะ
ช่างประกอบตู้แอร์ลงหน้าปัดเรียบร้อยนะคะ
คือพื้นฐานเหมือนกันที่คือพื้นฐานราคาแบบปอนั่นแหละครับ
จัดการยกหน้าปัด ประกอบลงรถค่ะ
เอา อย่างเงี้ยค่าแรงหรือน้ำปัดนะครับคิดว่าลูกค้า สองพันห้าร้อย บาท สามพัน บาท แล้วแต่ความยากง่ายของมันเนาะงานรื้อภายนอกอ่ะลองพี่ลองที่ต้อง
เรา
เข้าถึงหัวอะไร
ทำไปมันเป็นความร้อนไม่พอที่ทำงาน
ก็ต้องต้องดูครับถามว่าวันนี้มันจะเพิ่มใหญ่กว่านี้ได้ก่อเพิ่มฟรีปั๊มได้ก่อหรือเพิ่มขนาดแผงแอร์ได้ก่อเออมันเป็นปัญหาตรงนี้ คือระบบแอร์เนี่ยผมบอกตรงแล้วว่าถ้าถ้าลูกค้าถามแบบ มันมันจะเท่าไหร่มันประมาณเท่าไหร่พี่อย่าให้ผมไปบอกว่าห้าพันเจ็ดพันนะผมบอกว่าผมบอก
ยกหน้าปัดประกอบลงรถเรียบร้อยค่ะ
ต้องรื้อออกมาดูก่อน เนาะรื้อออกมาดูแล้วเราจะดูว่า ตลอดตลอดถ้าเรา เราเราทำเรียบร้อยแต่
เช็ครั่วแผงแอร์คอมแอร์ของรถ nissan juke ค่ะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างจัดการเปลี่ยนตัวไดเออร์ใหม่นะคะ ประกอบลงรถค่ะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างประกอบชุดคัดแอร์ใหม่ เติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ช่างจัดการเป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ค่ะ ฝุ่นค่อนข้างอุดตันเยอะค่ะ
สภาพ แผงแอร์มันก็เสื่อมสภาพพร้อมๆกับตู้แอร์แล้วเดี๋ยวแจ้งปรึกษาทาง อ้ายมาดูนะว่าจะเปลี่ยนแผงแอร์ไปพร้อมกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ช่างประกอบแผงแอร์เรียบร้อยแล้วนะ ประกอบแผงแอร์แล้ว อ่ะลองดูลองปรึกษาอ้ายมาดูถ้าเปลี่ยนแผงแอร์จะได้ ลดความเสี่ยง เดี๋ยวอีก สี่เดือนห้าเดือนอีกหกเดือน แผงแอร์รั่วก็ต้องกลับมารื้อกันชนหน้า เปลี่ยนแผงแอร์ แล้วก็แว็กเติมน้ำยา เนาะเพราะว่าวันนี้ตู้แอร์รั่ว รุนแรงชัดเจนละ แล้วก็เจอปัญหา ตู้หมดสภาพแผงแอร์ก็ตั้งแต่ติดรถ ก็แนะนำ ไอ้ไปดูเนาะปรึกษาลองโทรไปปรึกษาไอ้ไปดู ชุดแผงแอร์ของรถ nissan juke ปี สองพันสิบสี่ หลังจากใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ คันนี้เจอปัญหาเติมน้ำยาแอร์มาแล้ว อยู่ได้ประมาณ สอง อาทิตย์แอร์ไม่เย็น ตรวจเช็คพบตู้แอร์รั่ว ตัวแผงแอร์ก็ตั้งแต่ติดรถนะครับ มีอายุการใช้งาน เท่ากับ ตู้แอร์ ส่วนใหญ่ถ้าตู้แอร์รั่ว อีกสักพักแผงแอร์ก็รั่ว หรือบางคันที่เจอปัญหาแผงแอร์ด้านหน้ารั่ว ใช้งานต่ออีกสักระยะหนึ่งตู้แอร์ก็จะรั่ว ถ้าเป็นแผงแอร์รั่วเราก็เปลี่ยนภายนอก แต่ถ้าเป็นตู้แอร์รั่ว ถ้าดูจากสภาพการสึกหรอของแผงแอร์แล้วนะครับ จะพยายามแนะนำให้เจ้าของรถเปลี่ยนพร้อมกัน เพราะว่าจะได้ ประหยัด เวลาในการซ่อม ประหยัดค่าแรง แล้วก็ประหยัดในส่วนของแว็กเติมน้ำยาแอร์ คันนี้สรุป เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่นะครับ พร้อมกับตู้แอร์ใหม่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาถอด กันชนหน้าออกมาเปลี่ยนแผงแอร์ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนตู้แอร์อย่างเดียวก็เรารับประกันในส่วนตู้แอร์อย่างเดียว เกิดใช้งานไปได้อีก สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน แล้วแผงแอร์รั่วก็ต้องมารื้อใหม่ ก็ต้องเสียค่าแรงใหม่ เสียค่าเติมน้ำยาใหม่ วันนี้อายุอะไหล่มันถึงนะครับ เราแนะนำให้เปลี่ยนจะได้เกิดการรับประกัน ถ้าภายในระยะเวลาที่รับประกันตามเงื่อนไขของบริษัทผู้ผลิตอะไหล่นะครับ เกิดแผงรั่วขึ้นมา ตู้แอร์รั่วขึ้นมา ทางร้านก็รับผิดชอบในการถอดเปลี่ยน รวมทั้งค่าแรงและค่าเติมน้ำยาให้ครับ เดี๋ยวช่างจะได้ประกอบแผงแอร์ใหม่ครับ ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ใหม่ครับ คอมแอร์ของรถ nissan juke หลังจากที่ล้างทำความสะอาดถ่ายน้ำมันเก่าเช็ครั่วไม่รั่วนะครับ ก็จัดการประกอบชุดหน้าคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนตู้แอร์เปลี่ยนแผงแอร์นะครับ ก็เพิ่มปริมาณน้ำมันคอมให้ได้ตามสเปคครับช่างจัดการเติมน้ำมันคอมผสม ยู วี เช็ครั่วให้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดคลัตช์แอร์ที่ติดรถมาใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะครับ ตัวลูกปืนพวกนี้จะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ให้ จะได้ทั้งชุดเลย ได้ทั้งคลัตช์แม่เหล็ก ได้ทั้งมูเล่ ได้ทั้งแผ่นคลัตช์จัดการประกอบคอมแอร์ครับ แผงแอร์
ภายนอกช่างจัดการประกอบอะไหล่เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ใหม่ก็จัดการประกอบลงรถให้เรียบร้อยค่ะ ตัวแผงแอร์นะคะ ก็จะมีอายุการใช้งานพอๆกับตู้แอร์ ครั้งนี้นะคะ เสนอลูกค้า ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนพร้อมกับตู้แอร์ พร้อมกับเปลี่ยนไดเออร์ที่อยู่ข้างๆแผงแอร์ให้หนึ่งลูก ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลเปลี่ยนลูกยางโอริงสายเข้าออกแผงแอร์ให้สองตัว ด้านบนหนึ่งตัว ด้านล่างหนึ่งตัว พร้อมกับเปลี่ยนลูกยางโอริงสวิตช์เพรสเชอร์ จุดนี้ให้อีกหนึ่งตัว ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม ล้างความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่ว เปลี่ยนตัวชุดคลัตช์แอร์ใหม่ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ ประกอบคอมลงรถ เปลี่ยนลูกยางโอริงสายเข้าออกคอมให้สองตัว และมีเปลี่ยนลูกยาง O-ring เข้าออก Expansion Valve ด้านนอกให้สองตัว ด้านหลัง Expansion Valve ให้อีกสองตัว ภายในรถก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ กรองแอร์ ตัว Expansion Valve ใหม่ ตอนนี้ช่างก็เร่งลงมือประกอบภายในรถค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการดูดสูญอากาศภายในระบบให้เป็นศูนย์ เสร็จแล้วเดี๋ยวเติมน้ำยาแอร์ตามสเปค เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ รถ nissan juke ตรวจเช็คหลังจากที่ซ่อมบำรุงรักษาแอร์ เดี๋ยวดูค่าการทำงานค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติ คอมแอร์ทำงานไม่เสียงดัง ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ค่ะ คอมตัดที่ สิบ องศา คอมทำงาน คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ เดินเบาเปิดฝากระโปรงรถอยู่ในร่มค่ะ ด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ สองร้อย ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ สิบ องศา อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์ที่ สามสิบแปด องศา คอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงาน ปัดน้ำฝนด้านนอกนะคะ ช่างจัดการประกอบให้เรียบร้อยค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ทำงาน เครื่องยนต์นิ่งมากค่ะ คอมตัดพัดลมหยุด คอมทำงาน พัดลมทำงานปกติค่ะ ภายในรถช่างจัดการประกอบหน้าปัดให้เรียบร้อยค่ะ ปรับระดับน้ำยาแอร์นะคะ มาที่ สิบแปด องศา สปีดพัดลมอยู่ที่ สาม ค่ะ เท่าเมื่อเช้า อุณหภูมิวัดออกจากช่องลมนะคะ ได้อยู่ที่ เก้า องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารนะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ อยู่ที่ สี่สิบ องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าสี่ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้เปิดไฟหรี่ ช่างจัดการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ ตรงเกียร์ให้เรียบร้อยก็มีไฟออกค่ะ ในส่วนของจุดนี้นะคะ ช่างก็จัดการซ่อมแซมให้นะคะ ไม่ได้คอน ไม่ได้โยกเยกแล้วนะคะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตอะไหล่เก่าของรถ nissan juke นะคะ ก็จะเป็นแผงแอร์ ตัวไดเออร์ ชุดคลัตช์แอร์ ตู้แอร์ที่มีคราบ ยู วี รั่วชัดเจน กล่องแอร์ ตัว Expansion Valve และจุดเล็กๆนั้นก็คือตัวหลอดไฟที่ตรงเกียร์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ nissan juke ค่ะ